สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีสวยๆนะคะ มัฆวานรังสรรค์ ต้นนี้กำลังสวยนะคะ ดูใบของเขานะคะ นี่คือมัฆวานรังสรรค์ ตอนนี้มีอยู่3ใบนะคะ ดูความสวยงามของมัฆวานรังสรรค์ มัฆวานรังสรรค์นี่กระดูกใบ จะสีแดงนะคะ แต่ว่า ใบอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกซีกหนึ่งเป็นสีเขียวดู ถ้าตรงไหนเป็นสีเขียว กระดูกใบเขาก็จะ เขียวตามนะคะ ตามพื้นใบนี่ค่ะ มัฆวานรังสรรค์ เมื่อก่อนนี้ราคาแรงมากนะคะ ตอนนั้นโอ้โห 1,000 กว่าบาทนะคะ ได้มา นี่ก็เป็นต้นเดิมของเขานะคะ ก็ยังไม่มีการ แตกหน่อนะคะ เอามา ยังไม่มีการแตกหน่อ มีใบใหม่ขึ้นมาใบเก่าก็ทิ้งไป ก็ อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบอนที่ถ้าเทียบกับต้นอื่นแล้ว ก็ถือว่า เลี้ยงใบไม่เยอะเหมือนต้นอื่นเขา ถ้าเป็นต้นอื่นในใบเขาจะขึ้นมา อย่างชินบัญชรต้นนี้นี่ใบขึ้นมาตลอดเลย ถ้าถามคนเลี้ยงนะคะ ถามคนที่เอามา นี่สตอรี่เนี่ยถือว่า เลี้ยงง่ายนะคะ เห็นไหมคะ แทงหลอดใหม่ออกมาแล้ว ตอนนี้ก็กี่ใบแล้วล่ะ 1 2 3 4 5 ใบที่6กำลังม้วนออกมานี่เห็นไหมคะ ใบเขา ชินบัญชร ต้นนี้เป็นต้น จดทะเบียนดั้งเดิมนะคะ มีแบบชินบัญชรหน้าหวานอยู่นะคะ ที่ว่าหลายๆช่องเขาเอาลงเนาะ แต่ดั้งเดิมก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีใครเอาลง นี่ค่ะ ต้นนี้เขาสวยมากนะคะ ตั้งแต่เอามานี่โห แทงหลอดตลอดเลย นี่จะนำเสนอท่านผู้ชมนะคะ ใครไม่เคยเห็น ต้นนี้ เพชรพระอินทร์นะคะ เพชรพระอินทร์นี่จะสีเขียวนะคะ พื้นใบสีเขียวสะดือ แดงออกสีดำนะคะ นี่ค่ะ แดงผสมดำนะ สีดำนะคะ ก้านใบสีดำเห็นไหมคะ ต้นนี้ ไม่ค่อยเห็นที่สวนไหนนะคะ ต้นนี้เอามาจากสวน บอนสีคุณกวางนะคะ ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตำบลหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ตอนนั้นที่ไปถ่ายคลิป ไปดูบอนสีเนาะ ก็ได้ต้นนี้มานะคะ ราคาหลักร้อยนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ เพชรพระอินทร์ เขา คุณกวางบอกว่าเขาจะไม่ ทิ้งใบนะคะ นานๆจะทิ้งบางทีออกมาเป็นแฉก8แฉกนะคะ ก็จะไม่ทิ้งใบนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้แบบนี้ละค่ะ ถ้าเขาไม่ทิ้งใบเราก็จะให้เขาอยู่อย่างนี้ใบเขาสวยนะคะ สีเขียว เขียวเหมือนพระอินทร์เลยนะคะ เพชรพระอินทร์ นี่ค่ะ ได้มา สวยมากตอนนี้ก็มีอยู่5ใบกับอีก1หลอดนี่ค่ะดูหลอดเขา แข็งแรงนะคะ ดูต้นละแข็งแรง กระดูกก็จะสีเขียวไปตามใบเนาะสวยสวยเข้มมากค่ะ ก็จะให้ดูก้านก็ถ้าโตเต็มที่ก้านก็จะสีดำนะคะถ้าออกมาใหม่ๆก้านก็ออกจะ เขียวปนดำนะคะ สวยดูก้านใบของเขานะคะแข็งแรงเป็นไม้ที่ ทรงพุ่ม โตนะคะใบโตแล้วก็ แข็งแรงเดี๋ยวถ้าเขามีใบเป็น8ใบขึ้นนะคะก็ต้องให้เขาอยู่แบบ บริเวณกว้างๆนะคะ สวยนะคะชอบนะคะเห็นแล้วก็แบบว่าดูแข็งแรงดี ส่วนต้นนี้ก็แข็งแรงดีเหมือนกันนะคะ มิ่งมหามงคล วันนี้ก็ถ่ายให้ดูรวมๆ เดี๋ยวให้ดูศรีปราชญ์นะคะศรีปราชญ์ของเราตัวนั้นเห็นไหมคะ กำลังแทงหลอดออกมาตัวนี้5ใบกับอีก1หลอดต้นนี้ก็แข็งแรงดีนะคะ ดูพื้นใบของเขานี่คือศรีปราชญ์นะคะ วันนี้อากาศครึ้มๆนะคะ หน้าฝนฤดูฝนมาเร็วนะคะช่วงนี้ อากาศหนาวฝนมา ไม่อยากทำอะไรนะคะ แม้แต่ถ่ายบอนสีก็ไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ถ่ายบอนสีให้ได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะวันก่อนที่ว่า ทศกัณฐ์ แทงหลอดออกมาเห็นไหมคะ นี่หลอดเขาออกมานะคะสีสดมากนะคะใบใหม่ๆเขา เหมือนผ้านุ่งทศกัณฐ์เลยนะคะ เหมือนเครื่องแต่งกายของทศกัณฐ์ ผ้านุ่งทศกัณฐ์เห็นไหมคะ สีสวยงามมากถ้าเป็นใบเก่าก็จะเข้ม จุดขาวก็จะ ไม่ค่อยเห็นเนาะใบนี้ก็จะมีสีเขียวค่อนข้างเยอะแต่ออกมาใหม่ๆ สีน้ำตาลสีขาวพื้นเขียวยิ่งออกมาใหม่ๆยิ่งเห็นเด่นชัดว่า ออกน้ำตาลส้ม สวยงามค่ะ ทศกัณฐ์เขาจะ เป็นบอนสีที่ โตช้านะคะ แต่ว่า พอโตแล้วก็ใบของเขาก็อยู่ได้นานเหมือนกันนะคะ ดูใบของเขาพลิ้วใบนี้ใบนี้ ใบโค้งๆ หน่อเขาก็ยังไม่โตนะคะมีอยู่หน่อหนึ่ง ส่วนต้นนี้ มีหน่อขึ้นมาแล้วก็แยกมาแล้วนี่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  แยกหน่อนะคะแยกหน่อนี่ต้นเล็กๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ แยกหน่อหนึ่งหน่อกับหนึ่งเขี้ยว ให้ได้ชมกันความสวยงาม ถ่ายให้ดูโดยรวมนะคะ ส่วนชายชนก็ยังไม่มีการ แทงหลอดออกมาน่าจะลงหัวนะคะถ้าเป็นอย่างนี้ ปกติเขาจะ พอใบหนึ่งกลางก็จะต่อยอดเลยก็คือแทงหลอดออกมาใหม่เรื่อยๆแต่ตอนนี้ นิ่ง แสดงว่าไม่นานเกินรอ น่าจะมีหน่อให้เราได้ ชื่นชม ค่ะ เดี๋ยววันไหนมีหน่อจะมาถ่ายให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ